ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ ทีมงานเราก็จอดปั๊มน้ำมันนะ
ก็จิไทยงัดเข้ามาอีหยังในหนานี่
สวย เป็นหรอ
น้องอ่ะอะไรพ่อตอนนี้มันรถสวยเลย
สวยดีเหรอก่อนสวย สวย
นี่คือลิงป่าทำอะไร
อ่ะพอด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 
ภาคบอก
เออภาคภาค
นี่คือลิงป่า
มองไหนมองไหน
เขาจะออกจากป่าทุกๆ3 วันเพื่อมานั่งที่หน้าเซเว่น อันนี้คือลิงหัวโปก
บ่มี
ลิงหัวโปก ลิงปลาหมอสี
เขาตัวแม่เลย
ตัวผู้ก็ตัวเมีย
นี่ดิ
อันนี้ก็ตัว
อันนี้เลยบ้านกอริลลา
กอริลลายักษ์กับเมียของกอริลลา ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ เขาจะผสมพันธุ์กันหน้าฝน
เฮ้ยจะมาสาวกันเยอะนี่
เจ้ากับสรรหาค่ะน้องลูกพี่
แม่แม่มาแล้วเนี่ยปลาทำมาเรียกของแก่
มาขา
หัวอะไรพี่การเห็นหน้าก็หัวรัดล่ะ มากหนาเห็นหน้าคอยเป็นหัวรัดล่ะ
มันว่ามันมากมากมันอยากมันหัวนะ
อยู่กรุงเทพอยู่ในนั้นน่ะอยู่ อันนี้เซตคนผอมนั่งคุยกันเนาะไม่กินอะไร
นั่งคุยงาน นั่งคุยงานค่ะ
ตาแม่คือสวยเนี่ย
นี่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 
ไม่เหรอครับวันนี้
เฮ้ย เห็นไหมแม่หน้าสดก็ยังสวย
สวัสดีหน่อยเร็ว
แม่หน้ายังไม่ล้างเลย
ๆสวยมาก อุ้ยสวยมากเลยแกอีดอก
เดี๋ยวทำให้หัว มันจะลึกมันจะไหล
ฉันรู้นะว่าแกวิ่งหนีฉันเมื่อกี้
เห็นไหมมันหลุดออกหรอก มากหนา
ก็จอดเป็น
ยิ้มแล้วเป็น
เซเว่นนะ ไปละ ทีมงานเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะแวะ กะเอาเซเว่นนี่นะพี่น้องเป็นขั้วเป็นหน้าร้านอาหารอันนี้น้องเต้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่นี่คิดว่าจะผอมแต่ไม่ผอม
2 โลแม่ขึ้น
งง
ขึ้น2 โล
แม่
มันกินสตรอเบอรี่แม่ซื้อให้
มันซื้อสตรอเบอรี่งอกกัน
ยิ้มบอกได้เลย
กันซื้อไม่เห็นนะ นี่ซื้อไม่เห็นยัง
มันซื้อสตรอเบอรี่งอกกันต้ามันซื้อสตรอเบอรี่งอกกัน
ตามความรัก เนี่ยก็เห็นแกกินซะด้วยบาดนี้
ก็เลยเศร้าเขีย
เลยเศร้าเครียดในกัน คุณ
เอาข้างเก่าเนาะ เก็บอยู่แต่
เกิดมาเป็นตุงหนิงต้องอดทนเนี่ย เมียเครียดมือละลอยเถื่อ
โบเมียน แค่อยากให้เมียเครียด พอเวลาซื้อของกิน
จะลองฟ้า
ซื้อของกินมางอเมียเมียบ่ได้กินกับเจ้าของก็ได้กิน ไปหาเล่นทั้งเพื่อนละ
ก็ได้เด่นเขาจะทดลองไหม เปิดเพลงอ่ะผู้เบาเนี่ยเขา
บ่เออพลาดแล้ว
ขอบคุณ เขาเตรียมบลูทูธในสู เตรียมบลูทูธแน่ เร็วๆด่วนๆเขาจะออกแล้ว ผู้เบาเนี่ยเขาผู้เบาเนี่ยเขา
พอลุงไปแล้วพอลุงแล้วแล้วพอลุงขึ้นรถพอลุง
ออกมาใหม่ๆก็สวย
ออกมาใหม่ๆสดๆเลย
เขาก็จะลองสดๆแบบบ่ลวก
แบบซอยจุลองแบบซอยจุ
วาสนา เกิดมา
คนละเพลง
เออตัวนี้ม้วนกลัวแม่ตัวนี้ม้วนกลัว แม่ตัวนี้ม้วนเนี้ย คนตื่นผู้ใหญ่บ้าน
บอมีอยู่นั่น
ร้อยกว่าอัน
เพิ่นบอกว่าผู้ใดร้องแล้วต้องซื้อ ร้องแล้วต้องซื้อ
พลุง
ผู้จำได้ขึ้นรถอะไรสู่ไปไปพ่อขึ้นรถแล้วไป
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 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 จะเป็นบ่ม่วน
มันเอาไมค์มาใส่ด้วย ไม่อยู่หั่น บ่เอาไมค์หูน่ะแม่ เอาไปซื้อไมค์ บ่ เอ็มกูอยากได้เว้ย ไมค์หูนะมึงน่ะ
เมื่อกี้อ่ะ กินแล้วอ้วกใช่ไหม
เอ็มมึงไปซื้อมาใส่น่ะ ไมค์หูน่ะ
กินนะ
ใส่
โอ๊ย ขึ้นรถกันค่ะ ทีมงานเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ เจอกันที่ยโสธรค่ะ